สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าเงินภาษีที่เราทุกคนจ่ายไปเนี่ยมันถูกเอาไปใช้อย่างคุ้มค่าจริง ๆ หรือเปล่า วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับองค์กรที่เป็นเหมือนผู้พิทักษ์เงินของพวกเราทุกคนกันครับ นั่นก็คือคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน ใช่ครับคำถามที่ว่า แล้วใครล่ะ ที่คอยตรวจสอบเพื่อให้แน่ใจว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ของประเทศ ถูกใช้อย่างคุ้มค่าและโปร่งใสที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้คำตอบสำคัญข้อนี้มีคำตอบครับ และคำตอบก็คือคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน หรือที่เราเรียกสั้นๆว่าคอตงนี่เองครับ ภารกิจหลักของเขาเลยนะก็คือการเป็นผู้พิทักษ์เงินของรัฐ ซึ่งก็คือเงินภาษีของพวกเราทุกคนนี่แหละครับ เพื่อให้มั่นใจว่าเงินก้อนนี้ ถูกบริหารจัดการอย่างเหมาะสม โปร่งใสและที่สำคัญคือเป็นไปตามกฎหมายทุกอย่าง เอาละครับ เรามาเจาะลึกกันหน่อย การทำงานของคณะกรรมการเนี่ยไม่ใช่ว่าทำอะไรตามใจชอบได้นะครับ แต่มีหลักยึดที่ชัดเจนมาก อย่างแรกเลยคือต้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายของไทย และที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือต้องสอดคล้องกับมาตรฐานสากล หรือที่เรียกว่า INTOSAI ซึ่งเป็นเหมือนมาตรฐานกลางของผู้ตรวจเงินแผ่นดินทั่วโลกที่เขาใช้กัน เพื่อให้ผลการตรวจสอบของเราเนี่ยมันน่าเชื่อถือในระดับนานาชาติด้วย แน่นอนว่าการตรวจสอบจะน่าเชื่อถือได้เนี่ยมันก็ต้องมาจากผู้ตรวจสอบที่น่าเชื่อถือด้วยถูกไหมครับ หัวข้อต่อไปเราจะไปดูกันว่า อะไรคือคุณธรรมและจรรยาบรรณที่เป็นหัวใจสำคัญในการทำงานของผู้ตรวจสอบเหล่านี้ นี่คือ ห้า เสาหลักของจรรยาบรรณที่ผู้ตรวจสอบทุกคนต้องยึดมั่นเป็นหลักในการทำงานเลยครับ มีตั้งแต่ความซื่อตรง ความเป็นอิสระ ความเป็นมืออาชีพ ไปจนถึงความโปร่งใส ซึ่งแต่ละข้อนี่มีความสำคัญมากๆเลยนะ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกไปทีละข้อพร้อม ๆ กันเลยครับ ข้อแรกเลย ความซื่อตรง พูดง่ายๆก็คือการทำงานด้วยความสัตย์จริง ยึดถือประโยชน์ของประเทศชาติเป็นที่ตั้ง ไม่เอนเอียงไปกับการหาผลประโยชน์ส่วนตัวหรือของพวกพ้องตัวเอง เรื่องนี้ถือเป็นด่านแรกของการป้องกันการทุจริตเลยครับ ต่อมาคือความเป็นอิสระและเที่ยงธรรม ข้อนี้สำคัญอย่างยิ่งเลยครับ ผู้ตรวจสอบต้องทำงานโดยปราศจากอคติ ไม่ยอมอยู่ใต้อิทธิพลทางการเมือง หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ส่วนตัวใดๆทั้งสิ้น เพื่อให้ผลการตรวจสอบที่ออกมานั้น เป็นกลางและสะท้อนความจริงให้ได้มากที่สุด แน่นอนครับว่าต้องมีความรู้ความสามารถด้วย ในโลกที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วขนาดนี้ ผู้ตรวจสอบก็ต้องมีความเชี่ยวชาญ แล้วก็ต้องพัฒนาทักษะของตัวเองอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้ตามทันรูปแบบการใช้งบประมาณที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ตรวจสอบได้อย่างมีประสิทธิภาพจริง ข้อที่ สี่ คือการปฏิบัติตนอย่างมืออาชีพครับ หมายถึงการทำตามกฎระเบียบและมาตรฐานต่างๆ อย่างเคร่งครัด แล้วก็ต้องรักษาภาพลักษณ์ที่ดี ไม่ประพฤติตัวในทางที่อาจจะทำให้คนเสื่อมศรัทธา หรือทำให้องค์กรเสียความน่าเชื่อถือได้ และข้อสุดท้ายครับคือความโปร่งใส และการรักษาความลับ ซึ่งสองอย่างนี้มันต้องทำไปพร้อม ๆ กันนะ คือต้องเปิดเผยกระบวนการทำงานให้โปร่งใส แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องรู้จักปกป้องข้อมูลที่เป็นความลับของทางราชการตามที่กฎหมายกำหนดเอาไว้ด้วย และทีนี้เวลาที่ผู้ตรวจสอบเขาลงไปทำงานเนี่ยเขาเข้าไปดูอะไรกันแน่ จริง ๆ แล้วการตรวจสอบมันไม่ได้มีแค่มิติเดียวนะครับ แต่เปรียบไปก็เหมือนกับการมองผ่านเลนส์สามแบบที่แตกต่างกัน เพื่อให้เห็นภาพการทำงานของภาครัฐได้ครบถ้วนรอบด้านที่สุด อ่ะ มาดูตารางนี้กัน จะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ แบบแรกคือการตรวจสอบการเงิน อันนี้จะเน้นไปที่ความถูกต้องของตัวเลขในบัญชีในงบการเงินต่างๆ แบบที่ สอง คือการตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมาย อันนี้ก็จะดูว่าหน่วยงานนั้นๆทำตามกฎระเบียบข้อบังคับครบถ้วนหรือเปล่า และแบบที่ สาม คือการตรวจสอบผลสัมฤทธิ์ซึ่งจะไปตอบคำถามสำคัญเลยว่า โครงการที่ทำไปเนี่ยมันใช้เงินคุ้มค่าไหม และมันบรรลุเป้าหมายที่ตั้งใจไว้หรือเปล่า แล้วใครบ้างล่ะครับที่ต้องถูกตรวจสอบคำตอบง่ายมากๆเลยก็คือทุกหน่วยงานที่ใช้เงินแผ่นดินครับ ไม่ว่าจะเรียกว่าหน่วยรับตรวจหรืออะไรก็แล้วแต่ ตั้งแต่กระทรวงทบวงกรม ไปจนถึงรัฐวิสาหกิจ อบต อบจ หรือแม้แต่โครงการเล็ก ๆ ที่ได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐ พูดง่ายๆก็คือ ถ้าใช้เงินหลวงก็ต้องพร้อมรับการตรวจสอบครับ การตรวจสอบเนี่ยไม่ใช่แค่เข้าไปดูแล้วก็จบกันไปนะครับ แต่มันเป็นกระบวนการที่มีขั้นตอนชัดเจนมาก ตั้งแต่การวางแผนไปจนถึงการติดตามผล เพื่อให้แน่ใจว่าปัญหาที่เจอเนี่ยมันได้รับการแก้ไขจริง ๆ วงจรการทำงานก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เริ่มจากวางแผนก่อนเลยว่าจะตรวจใคร ตรวจเรื่องอะไร จากนั้นก็ถึงขั้นตอนดำเนินการตรวจสอบ ก็คือการลงพื้นที่เก็บหลักฐานข้อมูลต่างๆ พอได้ข้อสรุปแล้วก็จะรายงานผลออกมาพร้อมกับข้อเสนอแนะที่ชัดเจน แต่ที่สำคัญคือมันไม่จบแค่นั้นครับ จะต้องมีการติดตามผลด้วย เพื่อให้แน่ใจว่าข้อเสนอแนะต่างๆ ถูกนำไปแก้ไขปรับปรุงจริง ๆ มาถึงตรงนี้ หลายคนคงเริ่มเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่า เรื่องนี้มันใกล้ตัวกว่าที่เราคิดเยอะเลย การตรวจสอบที่ดีเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขหรือเอกสารนะครับ แต่มันส่งผลกระทบโดยตรงต่อสังคมและชีวิตของพวกเราทุกคนเลย หัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดก็คือกระบวนการตรวจสอบที่ดีเนี่ยมันจะช่วยส่งเสริมให้เกิดความรับผิดชอบ ความโปร่งใส และทำให้เงินทุกบาททุกสตางค์ถูกใช้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ซึ่งท้ายที่สุดแล้วนะครับ มันจะนำไปสู่ความเชื่อมั่นที่แข็งแกร่งขึ้นระหว่างประชาชนกับภาครัฐ เพราะฉะนั้นจุดที่สำคัญที่สุดก็คือการตรวจสอบที่เข้มแข็งและเป็นอิสระ คือรากฐานสำคัญของการบริหารบ้านเมืองที่ดีครับ มันช่วยลดการใช้จ่ายที่สิ้นเปลืองโดยใช้เหตุ และสร้างความมั่นใจให้กับพวกเราทุกคนว่า เงินภาษีของเรากำลังถูกนำไปใช้อย่างถูกต้อง เพื่อสร้างอนาคตที่ดีขึ้นสำหรับทุกคนครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะชวนคิดกันต่อนะครับว่า ความโปร่งใสของภาครัฐที่แท้จริง ในความคิดของแต่ละคนนั้น ควรจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร เพื่อให้เราได้ตระหนักถึงบทบาทของตัวเอง ในการเป็นส่วนหนึ่งของการตรวจสอบสังคมของเราต่อไปครับ